สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกันยายน กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายดวงของความรักของท่านนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้ดวงความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้อาร์เทมิสขึ้นมาแล้วนะคะอาร์เทมิสถือว่าเป็นเทพีที่ค่อนข้างนักเลงหน่อย มีความบู๊มีความมั่นคง มีความหนักแน่น มีความแกร่งและแกร่งไม่แพ้เพศชายเลยทีเดียวนะคะถ้าดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เป็นเพศหญิงก็จะออกแนวเดียวกับอาร์เทมิสเลยนะคะ ฉันไม่แคร์ไม่ง้อเธอ ถ้ามีปัญหากันอยู่คุณผู้ชายอาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าไปเอ่อเข้าหานะคะ ไม่ใช่เข้าไปหาในที่นอนนะคะ คือเข้าไปปรับความเข้าใจค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไอ้ที่มันแข็งแข็งแรงๆ รู้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างแรงและจะมีปัญหากันก็ต้องลดทิฐินะคะ ลดในเรื่องของภาวะอารมณ์ต่างๆนานาเห็นไหมคะไพ่มาบอกแล้วว่าคุณอย่าพยายามใช้ในเรื่องของการทำอะไรที่มันค่อนข้าง รุนแรงหรือการใช้กำลังนะคะ ก่อให้เกิดในเรื่องของความรู้สึกที่มันขัดอกขัดใจกัน เขาบอกว่าบางอย่างต้องละทิ้งบางอย่างต้องปล่อยวางนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ ให้มันปล่อยวางแล้วก็ให้มันหายไปกับสายน้ำไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ทำให้เขาเรียกว่าความรักเราเนี่ยไม่เกิดการสะดุดติดขัดเข้าได้อาจจากที่คบหากันมายาวนานก็อาจจะมีเกณฑ์การแตกหักได้ง่าย ถ้าเกิดว่าคุณแข็งเกินไป เพราะฉะนั้นต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ หากต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ